วันนี้ใครกินบ้าง ฉันกินไปแล้วทีนี้
ออกโรงทานมันต้มขิงครับ
ฉันกินไปแล้ว
งานเขาดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เสริมดวงชะตา สวดนพเคราะห์วัดนางนอง ครับ นี่ครับ
มีมันต้มขิง
มันต้มขิงเชิญเลยครับ
มากินมันต้มขิง
เชิญเลยครับมันต้มขิงครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ อยู่ข้างในเหรอ
ออกโรงทานอะไรครับ
เก๊กฮวยกับลำไยค่ะ
ลำไย
จ้า
โอเคค่ะ
ออกสื่อออกสื่อ
คนหนึ่งยกหนึ่งนิ้วคนหนึ่งยกสองนิ้ว
เอาลงทานเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
รังนกแปะก๊วย
รังนกค่ะ
สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
เดี๋ยวน้องอาร์ตจะทำสาระ
ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดไลฟ์สด เอาลงทานเลยครับ
ลูกชิ้นครับเหลือแต่น้ำจิ้มครับ
โอ้โหขายดีมากเลย
คนแจกสวยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหลือเฉาก๊วย
เหลือเฉาก๊วยข้าวโพดค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สาธุเช่นกันค่ะ
สาธุครับ